나오지 마.
เออรสชาติชูป่ะ กูตังแม่งกูพูดตามแม่งไอ้สัสเนี่ยชุดนักศาสตร์ตั้นล่ะเฮ้ยลังสวัสดีครับพี่ พี่ใส่หน้ากากโคตรเฟี้ยวเลยว่ะพี่ พี่ผมตอบคนหน่อยพี่
Nope.
พี่
Nope.
ไม่ตอบเลยว่ะเขาหยิ่งว่ะ
Where you from?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรวะฮะ
อะไรวะ
I'm from Germany.
I'm from Germany.
วันนี้
โอ้ยดูชื่อดิดูชื่อดิพี่เป็นก่อนจากเยอรมันกูว่าเยอรมันเฮ้ยคนไทยปะวะ
Do you know?
Um,
โดนเด้อ
เปิดเสียงตรงไหน
ฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยกันซ่ากุนซ่าไอ้คนไทยแน่ๆคนไทยแน่ๆไอ้ที่คนไทยแน่
Hello, hello.
ๆไอ้คนไทยเอ้ย
Where are you from? I'm from Malaysia.
เฮ้ยมาเลเฮ้ยมาเลเซียเฮ้ย
Bro, bro, come here.
โว้มาเลเซีย
Bro, come, come here. Look at that.
เอ้าไม่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยจริงด้วยใช่ไหมคนมาเลเซียโอเคโอเค
Here, bro, here.
ทำอะไรของพี่วะเนี่ย
Upside.
อัพไซโอเคอัพไซ
สวัสดีครับ
โว้โว้
ไฟไฟฉาย
มันไม่เคยเห็นอะเฮ้ย
Look at that.
ลูกแกดิตมาดูแล้ววะไปฉายมีไหมมีแต่ไม่มีแต่ยูไล
โอ้โอ้
อันไหนวะอันไหนอันไหน โอ้แมนโอ้
Here, bro, here.
โบเฮีย
ไม่รู้อะแต่มัน
อุ้ยเหี้ยเอาไงเอาไงเอาละเอาเอาเอาทำทำเลยเออเห็นทำไมอะไรอะไรไอ้โดนด่าด้วยพูดไม่พูดเด็กที่ทำควยอะไรกัน
กวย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 
เอาแล้ววะเขาเห็นด้วยนะเอาแล้วเราตีไปเหลือเราตีไปเหลือตีไปเหลือตีไปเหลือคุณตรงไหนวะคุณคุณดูแล้วคุณบ๊ายบาย
Okay.